งคาแนลครับผม อันนี้มอบให้น้องนุกน้องปายนะครับฉลองวันวาเลนไทน์นะครับ
ไปไปครับไปไป ไปไปครับ ขอเอาเหล็กปาดอายตัวได้บ่
ครับผม ได้ฟันเลย
เอามาหาไว้ดิ
บอกว่า หนึ่งผลงานเพลงรักอยากมอบให้กับทุกคนในวันวาเลนไทน์นี้จ้า
14 กุมภาวันวาเลนไทน์ หยุดก่อน ลิ้นไว้มากูกินด้วยกูถึงลองเพลงนี้ อ้าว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  อ้าว อ้าวอย่าเล่น ขอเอาฝ่ามือไปประทับหน้าพี่สาวคุณได้ไหมครับ เอามันก็น่าหนามาเถอะล่ะ Just moment. Yes. Why? องุ่น Yes.
ไหนๆก็จะกินไวน์แล้ว พี่อยากเล่นให้มันเข้ากับบรรยากาศ
เอาได้เลยฮะ
ของดีๆอย่างนี้
แสดงว่ามันต้องเป็นเพลงเกี่ยวกับบรรยากา
ใช่ครับผม
ศนิดหน่อยพี่จัดมาเลยผมรู้ว่าพี่เอกน่าจะรู้ใจพี่ FC แน่นอนและรู้ใจบรรยากาศในวันนี้ ไปมา เฮ้ย เดี๋ยวเพลงยังนี่ โอ้ย เพลงยัง มันเก่าไม่กันเอชเอสไมค์กบอลเฮ้ยยูเฮ้ยไม่เป็น คนจนคืออาย วันวาเลนไทน์จะไปใต้หนู ก็เพราะในใจเคียงคู่ ไปอยู่บนทางสร้างแขนลองหมดนะ จะไปดินแดนนั้น ไปหาคนรักที่สวยหรู จะไปกินอ่อมอีปู โอ้โหเส้นทางแสนหวาน
เดี๋ยว วง On The Last จะมอบหนึ่งผลงานเพลงรักให้กับทุกคนในค่ำคืนนี้ เป็นวันวาเลนไทน์วันแห่งความรักครับมา
ครับผม
จัดให้สักหนึ่งผลงานเพลงครับไป
งานดอกไฟเมืองเลยเราได้เจอกันความสัมพันธ์รักกัน ยังจำได้ไหมแฟนที่เคยจีบน้องต่างก็มองตา กัน นั่งดูหมอลำหนาวหนาวถอดเสื้อหนาวให้กัน คิดถึงพี่สงกรานต์เมืองเลยที่เคยเอาใจ งานดอกไฟปีนี้เห็นพี่มากับพัญญาลูก น้องได้แต่ยืนคิดไม่กล้าทักกลัวเป็นฟืนเป็นไฟ หากพี่จะทักพี่รักก็กลุ่มความเมียน้อยใจ
กูกับมึงประมาณนักร้องมึงนี่ มารับงานเต้นซื้อ
สัญญาทำไมไม่แน่จริงคล้ายกว่าลิงน้องคนคล้ายกว่าลิงน้องคน สายลมตนพูดดังตามสายลมตนพูดดังตามก็ผู้ข้ามมาได้นอนังเสียงอันแสงน้ำพันยันเยอะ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 ได้ยินเอินแน่บ่น้องน้องมารอพี่ชายคือเก่าฮักของเฮาอย่าให้เพมังให้ขึ้นมาตามที่เมืองเดิม ที่เมืองเดิม
Just one man, my friend. 1 1 4 1 4 Valentine. I am so good happy. กูลองอย่างเดียวนะ อย่าเล่นขึ้นมานะ เมาแล้วนะ ผู้บ่าวไทยบ้านเห็นผู้สาวมาเที่ยวงาน แม่งเอ้ยอย่าไปทัวร์เถอะกูเมาหรอกกูอย่าไปทัวร์ด้วยนี่ ขอโทษนะเพื่อน
ของเพลงไหม เอา อะไรครับ อะไรอะไร อะไรนะพี่ป๊อปเพลงนึงเหรอ
อ่ะ เอาเพลงนั้นก็ได้เกี่ยวกับความวันวาเลนไทน์ เจ้าทำให้ไอ้มีวาเลนไทน์ทุกวันจำได้ไหม เบิร์ดแก้วกับเพื่อนไหม
หน้าเวทีไม่ได้ยินครับ
โอ้กินไหวหนักหัววะ What? No, no sing a song.
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
อ๋อ แล้วบอกว่าห้ามกินมาท่าน อ๋อ sorry sorry
ไม่เขาไม่ได้ยินไหม อ๋อ
ไม่เคยเมาเดียวแม่
ไม่ได้เกี่ยวคำว่าเมาไม่เมาไม่มันเบา
หนึ่งผลงานเพลงแห่งความรัก
อะไรก็ไม่รู้
ไม่เมาหรอกแม่กินแค่นี้คอแข็ง
ไม่ได้ว่าเมาไม่เมาไม่มันเบา
ร้องเพลงนี้ช่วยกัน
อะไร ไม่มันเบา
ความรู้สึกดีๆบ่ต้องรอ14 กุมภา ตั้งแต่มีเจ้าเข้ามา อยู่ในใจจน ชีวิตที่เคยทิ้งขว้างเป็นที่เป็นทางอีกคนความฝัน ที่เคยทำหล่นวันนี้มีคน เก็บมาซ่อมแซม แค่รู้ว่าน้ำหนักหนา ก็ฝากข้อความส่งมาหอมแก้มยามอายร้อนแรง ก็คอยเติมความห่วงใย เจ้าทำให้อายมีวาเลนไทน์ทุกวัน คอยให้ของขวัญผ่านเบอร์รู้ใจ มอบกุหลาบแดงผ่านรอยยิ้มเติมแรงให้ จุดรั้งใจอายรอดตายจากความ หม่นหมอง มอบให้กับวันแห่งความรัก ยกมาแม่ เอา Cheers my friend กระดกกระดกกระดก อยากให้เป็นแบบนี้กี่เดือนปีบ่มีรอยรา พอถึง14 กุมภาก็ถูกสายตาหักมองชีวิตผู้ชายเซโซ ผูกเป็นต่อหากับใจน้องหัวใจ มีใบ รับรอง ว่าถูกคุ้มครองจากคนหา จริง Cheers my friend. โหวันนี้ไม่ได้มาร้องเพลงหรอก มาจ้างมาสนุกเฉยๆเนาะ บาสกูกินจนเบิร์ดนี่ไง
ถ้าเป็นเบียร์กูสู้ตายมากเลย
No, I don't know. I know you know handsome กระดก chest เอามึงบดกูเท่อีกเด้ กินเข้าไปแล้วก็กลั้วให้ทั่วปากกลืนลงไปมันจะถึงจะหวาน ยังไม่หมดเลยเพื่อนไอ้คำเดียว โอ้ย อ่อนทองแล้วปะ เอาเพื่อนนิดเดียว เออนิดเดียว มึงเก่งที่สุด อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว เอากูกินเป็นเพื่อนนี่เดี๋ยวนิดเดียวมา ตบมือให้ไปๆนะครับ